ได้เวลาหมูกระทะแล้วเว้ย ใครเห็นรูปใน IG นะ กดไลค์รัวๆๆๆครับไลค์ไลค์สวัสดีครับเข้าช่อง Namtuan Channel นะครับผมตอนนี้อยู่ที่เชียงรายอยู่ที่ ดอยหมึง <laughs> ไม่ใช่ครับอยู่ที่ ภูชี้ดาวครับใกล้ๆกับภูชี้ฟ้า ตอนนี้อยู่ที่ร่มภูดาวรีสอร์ทเป็นเต็นท์เว้ยเต็นท์ละ500 บาท ก็คลิปนี้ก็ยังปกคลิปว่าแฟชั่นเกาหลีขึ้นดอยครับว่าแต่งตัวยังไงนะครับผมก็จะมาสอนแต่งตัวครับก็อย่าง เวลาเรามาดอยใช่ไหมเราก็ต้องเลือกชุดที่ match กับ ดอยนะครับผม ฮะก็แบบสี earth tone หน่อยๆก็อย่างผมก็ใส่สีเขียวแล้วก็ ใส่ กางเกงสีเบจหรือว่าสีครีมนะแล้วก็รองเท้าก็ Converse หรือรองเท้าอะไรก็ได้ให้มันเข้ากับกางเกงกับชุดนะแล้วก็สวมแจ็คเก็ตทับอีกอันหนึ่งจะเป็น ขอเป็นสีที่มันเข้ากันหน่อยก็ นะครับผมเนี่ยเห็นปะเวลาใส่เที่ยวรู้สึกเป็นไง มันเข้ากับบรรยากาศอะแล้วเวลาถ่ายรูปลง story หรือว่า Instagram เนี่ยมันจะแบบเฮ้ย แบบเขาแบบเฮ้ยก็ไปดูรูปผมได้ครับว่าการถ่ายรูปอะไรที่ IG เลย irawinqueror นะฮะอย่าลืมไปกดติดตามกด subscribe ก็ไปติดตาม IG ด้วยครับผมก็ที่สำคัญทุกคนที่อื่นไม่มีไฟใช่ไหมมาดูไฟที่นี่เขามีไฟให้ฮะมีไฟให้ทุกหลังเลยมีไฟแล้วก็ มีกล่องปลั๊กไฟให้ด้วย 3-4 รูชาร์จแบตได้สบายทุกคนทุกคนไม่ต้อง worry เลยนะ ไปดูเต็นท์ผม นี่ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเปิดไปเจอนู่นปะเดี๋ยวเข้าไปพร้อมกัน ได้เวลาหมูกระทะแล้วเว้ย มาเดี๋ยวจะมาดูว่ากินหมูกระทะบนดอยมันต่างกับข้างในเมืองยังไงผมจะโชว์ให้ดูนะว่ามันต่างยังไงมาทุกคนพร้อมจับตา one two three slate focus นะครับผมดูนี่คือสิ่งที่ในเมืองทำไม่ได้ ไม่ต้องเป่า เหมือนเราอยู่เกาหลีเพราะว่าตอนนี้มันเย็นมากถึงอุณหภูมิมันจะ10กว่านะแต่แบบถ้าที่จริงๆมันน่าจะ หลักเลขเดียวด้วยซ้ำเพราะลมมันเย็นมากตอนนี้ ไม่ต้องเป่า ครับเดี๋ยวผมขอกินแล้วก็เข้านอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันบนดอยเดี๋ยวพาไปดูทะเลหมอกตี 4เจอกันทุกคนไป ทุกคน อุ๊ยอากาศเย็นมากเลยตอนนี้ก็9องศาแต่สัมผัสจริงผมน่าจะ4องศาหนาวมากเช้านี้กับชุดไหมพรมฮะกางเกงเดิมรองเท้าเดิมเสื้อแจ็คเก็ตเดิม นี่ผมใส่ชุดไหมพรมกระบอกไหมพรมใช่ป่ะแล้วก็จะต้องถ่ายแบบ feel มันรู้สึกว่า อบอุ่นนะฮะแล้วก็อาจจะมี prop เล็กๆน้อยๆอย่างกระเป๋าเล็กๆอย่างเงี้ยใครเห็นรูปใน IG นะกดไลค์รัวๆๆๆครับไลค์ไลค์ กลับ มาที่พักเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในเต็นท์แล้วเขาก็มีข้าวต้มให้ด้วยนะอาหารเช้าเพิ่งรู้ โอ้มีข้าวต้มแบบอุ่นๆร้อนๆนี่ข้าวต้ม เป็นข้าวต้มแบบ อารมณ์เหมือนตอน เข้าค่ายลูกเสือรู้สึกเหมือนอร่อยแบบนั้นอะ ชิมก่อนแล้วมีชอบก็คือชอบตรงที่ว่ามีหอมเจียวให้ด้วยแล้วก็ใส่แครอท มีไก่ขันด้วยเนาะ แล้วดูบรรยากาศทุกคน ว้าว ฟินมากผมบอกเลย มีเห็ดหอมด้วยเห็ดหอม ร้อนร้อนร้อน อุ้ยแอปถ่ายไม่ได้นะแบบแอปถ่ายไม่ได้หมดพอดีครับผม ก็ ข้าวต้มอร่อยมากรสชาติก็ข้าวต้มแม็กกี้อ่ะเหมือนเขาใส่ซีอิ๊ว หรือเปล่า นั่นแหละครับผม ก็ เป็นไงชุดอยู่ในเต็นท์ของผมเดี๋ยวก็ถ่ายรูปกับเต็นท์เหมือนเดิมไปดูรูปได้ที่ IG เหมือนเดิมนะครับผม ก็เซตนี้ก็เป็นเซตแบบเหมือนตั้งแคมป์นะก็แบบ ยังไงแบบผจญภัยนิดนึงเวลาเราถ่ายรูปมาก็แบบ ถ้าเหมือนกับว่าเรา ยังไงดี มีความแบบ feeling แบบ มีความสุขนะเพราะเราแบบแต่งตัวเป็นนักผจญภัยงั้นก็แปลว่าเราแบบมีความเป็นนักผจญภัยใช่ป่ะ ใช่ไหม โคตรมั่วนั่นแหละก็ไปดูรูปที่ไอจีเหมือนเดิมครับผมก็ เคล็ดลับการแต่งตัวก็คือเราต้อง mix and match เนาะก็คือนี่ไงหมวกเขียวอันนี้ก็เป็นสีเขียวๆดิบๆหน่อยเทาๆแล้วก็กางเกงในก็ครีมเสื้อข้างในก็ไม่สีดำก็สีขาวนะจะได้ คุมไปด้วยกันแล้วก็เนี่ยครับก็เดี๋ยว โพสถ่ายรูปกันเลยโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะไปก่อนนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ถ้าชอบแบบที่ผมมาสอนเทคนิคการแต่งตัวการไปดอยแบบสไตล์แบบ ยังไงดี หนุ่มแบบหนุ่มโอปป้าไหมไม่ได้ขนาดนั้นแบบ <laughs> ก็แบบหนุ่มไทยแต่ว่า พยายามจะเป็นโอปป้านะครับผมถ้าแบบใครชอบแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับแล้วก็ไปแต่งตัวกันตามด้วยถ้าหากสนใจ ถามสินค้าอะไรต่างๆสามารถเม้นถามหรือว่าจะไปถามในจีก็ได้ครับผมพร้อมตอบแต่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแล้วอาจจะตอบยากนิดนึงครับค่อนข้างที่จะดังแล้วตอนนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย